เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ช่องอุปกรณ์เสริมสายล่ายินดีต้อนรับเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับผมกล้อง Discovery นะครับผม รุ่นนะครับ VTZ นะครับ FFP สามสิบสองคูณสี่สิบ SF นะครับผมตัวนี้จะเป็นแบบเส้นเล็งขยายตามนะครับผมอ่าโอเคนะครับ สินค้านะครับเป็นของแท้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ทางร้านมีใบ cer การันตีนะครับผมสามารถตรวจสอบได้นะครับผมสินค้าของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลักษณะกล่องก็ดังภาพเลยนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวมาดูตัวกล้องกันเลยครับว่าเป็นยังไงนะครับผม ตัวกล้องก็นี่นะครับ ตัวนี้ดีไซน์ออกจะมาเป็นอ่าขออภัยครับผมตัวนี้ดีไซน์ออกมาจะเป็นสีแบบบอลทองนะครับผม ลักษณะดังภาพเลยนะครับสวยงามนะครับไม่หนักเกินไปนะครับไม่ยาวเกินไปนะครับไม่เกะกะนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับผม ก็สวยงามนะครับผม ตรงนี้ ตัวนี้หน้าเลนนะครับหน้าเลนจะอยู่ที่สี่สิบมิลนะครับท่อจะเป็นท่อแบบสามสิบมิลนะครับผมท่อแบบสามสิบมิลนะครับ ตัวนี้ปรับหลาด้านข้างนะครับผมปรับบนล่างซ้ายขวานะครับแบบ ปรับนอกนะครับปรับนอก set zero ได้นะครับผมวิธีปรับก็ดึงขึ้นแบบนี้นะครับดึงขึ้นปรับนะครับเวลาเราปรับบนล่างซ้ายขวาเสร็จนะครับผมก็กดลงนะครับเพื่อล็อกนะครับโอเคนะครับผม ของใหม่มันก็จะแน่นจะฟิตหน่อยนะครับตัวนี้นะครับผมอ่ะโอเคนะครับ ตัวนี้ระยะซูมก็จะอยู่ที่ สามถึงสิบสอง เท่านะครับก็ซูมได้ประมาณ สิบเมตรถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรกันเลยทีเดียวนะครับผมด้านหลังก็ปรับสายตาได้นะครับผมโอเคนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะมีท่อบังแสงแถมให้นะครับตัวนี้นะครับนี่นะครับ ท่อบังแสงแบบทรงกระบอกนะครับตัวนี้จะแถมแบบ โอลิง มาให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับผม อ่านี่นะครับเอาไว้กันรอยตรงนี้นะครับผมโอเคนี่นะครับหมุนเข้าไป นี่นะครับวิธีการใส่นะครับผม นี่ครับง่ายๆครับผม ท่านไหนที่ยิง ตรงแดดจ้าๆนะครับหรือยิงปลายิงเป้านะครับที่แดดจ้าๆนะครับตัวนี้ช่วยได้เยอะมากเลยครับทำให้มองง่ายสบายตานะครับไม่ปวดตานะครับผม อ่าโอเคนะครับ ก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่แถมมาให้ก็คือตัวนี้นะครับ วงล้อปรับหลานั่นเองนะครับผมตัวนี้นะครับ วงล้อปรับหลานั่นเองครับที่แถมมาให้อีกตัวหนึ่งนะครับผม เป็นทรงแบบหยดน้ำนะครับสวยงามนะครับตัวนี้นะครับ ท่านไหนที่ชอบก็ ใส่เลยนะครับใส่ไปได้เลยนะครับวิธีการใส่ก็ถอดตรงนี้ออกก่อนนะครับ ถอดตรงนี้ออกก่อนนะครับแล้วก็ ใส่วงล้อปรับหลาเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บ ขันเข้าเหมือนเดิมครับ นี่ครับ ง่ายๆครับผม วิธีการใส่นะครับ นี่ หาล็อกดีๆนะครับ ขันเข้าไปนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ ก็ได้ลักษณะดังภาพนะครับ ก็จะสวยงามมาอีกแบบหนึ่งนะครับ ท่านไหนที่ไม่ชอบก็ถอดออกได้นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่ะโอเค ทีนี้เรามาดูส่วนของเส้นเล็งกันบ้างนะครับ อ่ะโอเควันอ่าทีนี้เรามาดูในส่วนของเส้นเล็งกันบ้างนะครับ ผมอ่ะขออภัยด้วยนะครับ อ่านี่นะครับ ตัวนี้จะซูมอยู่ที่สามเท่าอยู่นะครับ ผม อ่ะเรามาดูกันครับว่าเส้นเล็งขยายตามจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะโอเคนะครับ นี่ครับ เส้นเล็งก็ลักษณะดังภาพนะครับ สวยงามนะครับผมเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ ว่าเส้นเล็งขยายตามจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ นี่ครับผมผมจะซูมไปที่สิบสองเท่าเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเขาจะขยายตามซูมนะครับผม นี่นะครับ โอเคนะครับผมเส้นเล็งเส้นเล็งตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบเส้นเล็งฝังกระจกนะครับ ตัวนี้นะครับผมลักษณะสังเกตได้ง่ายๆนะครับ เส้นเล็งเขาจะขาดกันนะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับผมสามารถเผื่อกระสุนตกไกลตกใกล้ได้นะครับผม อ่ามีดอทขีดบอกไว้ให้นะครับผมอ่า จะมีดอทจุดตรงกลางนะครับผมตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับผม ก็เบื้องต้นก็ดังภาพเลยนะครับผม นี่นะครับผม เดี๋ยวมาดูในส่วนของของแถมกันบ้างนะครับ ว่าได้อะไรบ้างนะครับหนึ่งก็จะเป็นคู่มือนะครับ ตัวนี้คู่มือก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม อ่ะโอเค ผ้าเช็ดเลนส์นะครับผ้าเช็ดเลนส์ของ Discovery นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผมโอเค ฝากระดกแบบ pop-up นะครับ แถมให้หัวท้ายเลยนะครับ ตัวนี้ นี่นี่ครับผม โอเคครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขาจับรางนะครับ แบบ สิบเอ็ด มิลนะครับผม สิบเอ็ด มิล นี่นะครับ แบบน็อตสี่รูนะครับผม ข้างล่างจะเป็นสองตัวนะครับน็อตนะครับ แล้วก็ประแจ L นะครับ หรือหกเหลี่ยมนั่นเองนะครับผม นี่ ครับผมแถมให้นะครับ โอเคนะครับผม ส่วนราคานะครับ ราคาจะอยู่ที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบ บาท รวมส่งฟรีนะครับผม ราคานะครับ ราคาจะอยู่ที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบ บาท รวมจัดส่งฟรีนะครับผม ค่าพื้นที่ห่างไกลเราไม่บวกเพิ่มนะครับ ปกติทางบริษัทขนส่งเขาจะบวกเพิ่มนะครับ ค่าพื้นที่ห่างไกลนะครับ แต่ทางร้านเราไม่บวกเพิ่มนะครับ เอาใจลูกค้าไว้เลยนะครับผม อ่าโอเคนะครับ สินค้ามีรับประกัน สามสิบ วันนะครับผม หากเสียชำรุดภายใน สามสิบ วันนะครับผม ทางร้านเรายินดีเปลี่ยนตัวใหม่ให้ทันทีนะครับผมอ่ะย้ำนะครับทางร้านเราเปลี่ยนตัวใหม่ให้ทันทีนะครับผมอ่ะสนใจก็ติดต่อมาที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ เจ ยู เค พี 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 นะครับผม ไอ ดี ไลน์ เจ ยู เค พี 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 นะครับผมไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับแอดเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมโอเคนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ